โอเค นี่มันจะเป็นหน้านี้ให้ทุกคนกดลิงก์ได้ใน description นี้นะครับ อยู่ใต้ description นี้จะเป็นdescription ที่ชื่อเรา PESMASTER นะฮะ กดเข้ามาจะเป็น Quick Creator เนี่ยครับผมเป็นการสร้างเสื้อ โอเค มันเลยเข้ามาโอเค อย่างแรก shirt color ที่เมาส์ผมกำลังชี้อยู่ เป็นการเลือกเสื้อ ทุยสีเสื้อเห็นไหมจะเป็นสีเสื้อนี้เลือกได้หมดธรรมดาปกตินะเลือกเฉดสีได้ใครจะปรับแต่งยังไงแต่ไม่ใช่ตัวที่2 template ครับผม template นี่จะเป็น template ที่จะเป็นลายเสื้อนะลายเสื้อจะเป็นลายไหนจะเป็นลายแบบอันนี้จะเป็นลายคล้ายๆแมนซิตี้หน่อยๆจะเป็นลายแบบ modern คล้ายๆแบบ คล้ายๆสมัยก่อนอะไรอย่างนี้ก็ไปเลือกกันได้นะสมมติผมเลือกอันไหนดีอันไหนอันไหนอันนี้แล้วกันอันนี้แล้วกันเท่ดีอันเลือกนี้เห็นไหมดู template ดีๆ template ผมจะเปลี่ยนซึ่งทุกคนสามารถปรับให้ได้ว่าจะเป็น full shirt หรือว่าเป็นอะไรก็ได้นะ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ติดเหมือนกันนะว่าจะเป็นยังไงโอเค เย้ เริ่มเหนื่อยแล้ว เริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> โอเคเราเลือกอันนี้นะผมชอบกราฟิกนะ มาดูกัน pattern เป็นสีขาว เงี้ยเห็นไหมจะมีกราฟิกขึ้นมาอันนี้สร้างมั่วไม่รีบอันนี้คือผมสร้างแบบไม่รีบนะนี่เห็นไหมมีกราฟิกขึ้นมาสมมติ pattern อาจจะเป็น sleeve sleeve นี่ก็คือช่องแขนอย่างนี้จะเป็น sleeve ขึ้นมาอย่างนี้หรือว่าใครแบบว่าไม่อยากปรับ sleeve ให้มันอยากแบบนี่จะเป็นสีเสื้ออย่างนี้หรือว่าใครไม่อยากปรับก็ให้มันเป็นสีตามเพจก็แล้วแต่หรือว่าใครอยากมีความคิดไอเดียอยากปรับให้มันมีเฉดสีที่มันแตกต่างกันไปอาจจะเป็นสีเขียวสีน้ำเงินสีแดงสีแดงอาหารอะไรก็ได้แล้วแต่นะแต่ผมชอบสีเฉดประมาณนี้ ประมาณนี้ก็สร้างได้ปกติเลย pattern นี้ก็จะเป็น pattern ตามเฉดหรือว่าตาม pattern template ที่เราตั้งไว้ก็จะเป็นอย่างนี้จะเป็นเนี่ยสีจะมีความเขียวอื่นนิดนึงแล้วก็เป็นสีดำอย่างนี้สมมติ เป็นไงความเท่อีกแบบนึงหรือว่า pattern นี้ก็ปรับเป็นสีดำ ก็มีความเท่ไปอีกแบบนึงนะ มีความเท่แบบตามเฉดสีไงเห็นไหมอันนี้คร่าวๆนะอันนี้ผมรีบสร้างอันนี้จะเป็น shoulder pattern จะเป็นไหล่หรือว่าช่วงไหล่นะฮะนี่จะเป็นช่วงนี้ประมาณนี้หรือว่าใครไม่เอาหรือว่าอยากให้เป็นตาม template ก็แล้วแต่ shoulder trim ครับผมต่อไป shoulder trim shoulder trim ที่ผมเปิดไปเนาะนี่จะเป็นตรงนี้ประมาณตรงนี้เห็นไหมที่ผมชี้เนาะแต่บาง template จะไม่มีนะครับย้ำว่า template แต่ละ template จะไม่เหมือนกันนะครับโอเคจะเป็นประมาณนี้โลโก้อะไรต่างๆก็ไม่มีอะไรทุกคนลองไปปรับกันดูนะเป็นการเรียนรู้ไปต่อนะครับ เอ้ยอันที่2 base design นี่จะเป็นการดีไซน์ strip ออกมาซึ่งอันนี้ผมไม่แนะนำให้ใส่เท่าไหร่นะไปเอาที่ template อันนี้ก็เป็น pattern นะ pattern นี้จะเป็น pattern ตรงเสื้อนะถ้าสมมติใครไม่ถูกใจ template ข้างบนมาปรับ pattern ตรงนี้ได้อย่างนี้จะเป็นความกราฟิกนิดนึง แป๊บนึงนะ มันจะมีความกราฟิกนิดนึงแต่ว่าอันนี้ต้องไปปรับอีกทีนึงลองไปทำดูแล้วไป collar ครับผม collar เนี่ยจะเป็นปกคอเสื้อปกคอเสื้อคอเสื้อนะดูถ้าว่ามันเป็นสีส้มนะผมปรับเป็นสีขาวเห็นไหมจะปรับเป็นสีขาวแล้วเห็นไหมถ้าปรับเป็นสีเขียวสีเขียวเออเลย จะเป็นเขียวอย่างนี้โอเคต่อไป short กางเกงนี่จะเป็นสีดำประมาณนี้แต่เราสามารถ add template ได้ template เยอะแยะเลย template นี่เยอะแยะเลยอย่างเช่นใครแบบชอบสายแบบว่าสายแบบ อะไรวะสายอะไรดีสายอะไรดีสายอะไรดีสายแบบกราฟฟิตี้นิดนึงเดี๋ยวนะ ผมหากราฟิกก่อน ความกราฟฟิตี้นิดนึงนะฮะ ผมหากราฟิกไม่เจอว่ะ ประมาณนี้ color splash มีความกราฟิกเล็กน้อย แป๊บนึงนะ template มันไม่ขึ้นว่ะ โอเคนี่เห็นไหมมันมีความกราฟิกเล็กน้อยก็ปรับเป็นสีขาวอะไรเล็กน้อยได้หมดแล้วแต่นี่เราสามารถปรับขนาดได้ว่าอันนี้ขนาดของสีน่าจะเป็นไงอันนี้ขนาดใหญ่ rotation เป็นยังไงขนาดเล็กหรือว่าเอาไซส์เล็กอยากได้ template เล็กๆก็เล็กๆเล็กๆเล็กๆเล็กเล็กๆได้เห็นไหมเล็กๆนี่คือจะไม่เห็นเลยแต่ว่าใหญ่ๆก็จะเห็นชัดเจนขึ้นอันนี้แล้วแต่ไปปรับเอาเองนะมันมีเยอะแยะมากๆเลยใส่มาได้ต่อไป x y ไซส์ x y นี่แล้วแต่จะใส่ก็ได้นะไม่มีอะไรมากส่วนมากจะเป็นลายเสื้อต่อไป sock ครับผมนี่ก็แล้วแต่ปกติเลยจะใส่สีขาวอะไร add pattern ได้แต่ว่าอันนี้จะมี pattern เหมือนกันpattern สมมติผมชอบลายดอกไม้ชอบลายดอกไม้ เห็นไหมมีความลายดอกไม้ขึ้นแล้วก็อันนี้ผมแนะนำให้ปรับเป็นดีไซน์นี้ได้นะเผื่อมีใครชอบแต่แล้วแต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะต่อไปก็เป็น hoop นะครับ มันมีหลายอย่างมากเลยนะเยอะมาก hoop นี่ก็จะเป็นลาย sock นิดนึงเห็นไหม สีดำ มีความเท่แบบหรือว่าใครแบบชอบไล่เฉดสีมันเรียนศิลปะมาอย่างนี้ก็เต็มที่นะเว้ย ผมไม่ติดนะ อย่างนี้เฉดๆนิดนึงเห็นไหมมีความเท่หลายๆแบบนะประมาณนี้โอเคประมาณนี้ก็ pattern อะไรปรับได้ไซส์ได้ปกติไซส์เล็กไซส์เล็กของอยากชอบไซส์เล็กๆก็ประมาณนี้ off size อะไรต่างๆแล้วแต่ไปปรับเอ้าต่อไปครับผม ข้ามกราฟิกเนี่ย รู้สึกจะเป็นกราฟิกอันนี้เป็นใครที่แบบว่าเฮ้ยรู้สึกว่า template ข้างบนไม่สวยเลยพี่มาจับกราฟิกนี้ได้แต่ว่าถ้าจะเอากราฟิกตรงเนี้ย มันจะมีบางอย่างที่อาจจะต้องเอาออกข้างบนแต่ว่ามันจะมีบางอย่างที่ไม่ต้องออกส่วนมากผมจะใช้อย่างนี้เป็นในการออกแบบของ ถุงเท้าหรือไม่ก็เสื้อนะ template ของเสื้อเนี่ยสมมติ ว่า เอาครึ่งนึงเราอยากได้แบบนี้แบบนี้ นะเราก็ไปที่เชิ้ต นะมันจะมีลายเห็นไหมลายขึ้นสมมติเราปรับเป็นใช้ลายสีดำเห็นไหมเห็นไหมมีความเท่นะเว้ย นี่เป็นไงโอ้โหแม่งอันนี้คือมันไม่สวยนะครับผมปรับมั่วๆเฉยแต่ถ้าทุกคนทำอาจจะสวยก็ได้ ต่อไปโลโก้ผมจะเป็นโลโก้อะไรก็ได้ผมไม่ติดนะอันนี้จะเป็น ลายโลโก้อันนี้จะเป็นสปอนเซอร์นะลายโลโก้ของเสื้อเราจะเป็น Adidas Splashing หรือว่า Paris Masita Marathon อะไรก็ได้ผมเอา Leon นะ Leon จะเป็นไงจะเป็นลายแบบนี้เราสามารถปรับอันนี้ได้เป็นสีขาวก็ได้เห็นไหมเห็นไหมจะมีความเท่หลายๆแบบมันแล้วแต่ทุกคนเลยไปปรับนะแล้วก็ทีมนี่จะเป็นโลโก้ ใครที่แบบว่า จะเป็นโลโก้อะไรก็ได้แต่ผมแนะนำให้เป็นถ้าสมมติมาจัดก็ให้เป็นโลโก้ของ YouTube หรือว่าใครแบบว่า YouTube มันสีแดงอ่ะอยากปรับเป็นสีเขียวสีอะไรก็ได้นะแต่ผมคิดว่า template ที่เหมาะก็น่าจะเป็นสีเขียวน่าจะโอเคที่สุดแล้วก็อย่างที่สำคัญก็คือทางด้านของ แนะนำให้เป็นทางด้านของ เป็นอะไรวะเป็น เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรวะเป็น template ที่มันเป็นภาพโปร่งแสงนะเป็นภาพโปร่งแสงมันจะได้ภาพอย่างนี้เห็นไหมสมมตินี่ Lamborghini อันนี้คือภาพโปร่งแสงนะมันจะไม่มีพื้นหลังถ้าสมมติเราเอาพื้นหลังมา สมมติโรนัลโญ่สมมติโรนัลโญ่เห็นไหมมันจะมีแบบพื้นหลังแปลกๆนิดนึงก็แนะนำให้เป็น template ที่มันเป็น ภาพโปร่งแสงนะเห็นไหมมันจะมีความสวยมากกว่านะเห็นไหมปรับซ้ายได้ rotation อะไรต่างๆแล้วความขึ้นความสูงอะไรต่างๆความซ้ายขวาแล้วแต่ต่อไปสปอนเซอร์สปอนเซอร์นี่เอาอะไรก็ได้นะสมมติผมเอาฮุนไดฮุนไดอ่ะฮุนไดมาฮุนไดก็จะเป็นตรงกลางนี่จะเป็นสปอนเซอร์ตรงกลางโอเคจะไปแล้วแต่มึงครับผม แล้วก็เราสามารถถ้าฮุนไดมันเป็นสีเขียวพี่คุณสามารถปรับได้นะเว้ยคุณสามารถปรับได้สบายเลยเออนี่เห็นไหมปรับอยากได้เป็นสีเขียวก็จัดไป จัดไป นี่ฮุนไดสีเขียวเป๊ะงามงามต่อไปสปอนเซอร์หลังสปอนเซอร์หลังนี่แนะนำไม่ต้องใส่มาก็ได้เนาะเออเพราะว่ามันจะบังเบอร์นะฮะเออไม่ต้องใส่มานะฮะแนะนำต่อไป sleeve เล็กก็จะเป็นปอกเสื้อซ้ายจะเป็นบูโน่อะบูโน่เป็นสปอนเซอร์เป็นไงเนี่ยปรับสีได้ปกติต่อไปเอาขวาเป็น เป็นต่อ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  เป็นต่อสปอนเซอร์นะ <laughs> ต่อไปเทคนี่ไม่ต้องใส่มาก็ได้ต่อไปกัปตันคอร่าครับผมแล้วแต่นะแต่ผมคิดว่าถ้าสวยจริงๆจะเป็นของพรีเมียร์ลีกนะจะเป็นโลโก้พรีเมียร์ลีกนะ อย่างนี้โอเคจะไปนี่แล้วก็ปรับสีอะไรได้ปกติเลยเนาะโอเคลองไปปรับกันดูเนาะโอเคคือปุ๊บประมาณนี้ เสร็จแล้วซึ่ง ทุกคนส่งก็ลองกด full อย่างงี้จะเห็นไหมเห็นไหม ก็อย่างที่บอกครับผมถ้าใครจะส่งมาให้ทุกคนนะครับฟังดีๆนะให้ทุกคนคือเลื่อนไปในเมาส์ผมนะจะมีคำว่า texture กับ preview นะให้ทุกคนกด save ของ texture มา1อันนะแล้วก็ preview มา1อันนะครับ